มาปรับตัวบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เราจะไปที่กลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ พูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เทรนด์ในการลงทุนฟิวเจอร์เช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฟิวเจอร์มันเป็น sideway มันซึมนะฮะ
ค่ะ
ปกติถ้ามันซึมเนี่ยเราจะไม่เล่นนะฮะ เว้นแต่ว่ามันไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็จะทำตรงข้ามนะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นไปไม่เกิน895 896เนี่ยก็น่าจะ short นะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันลงไปแล้วมันไม่หลุด880ก็เป็น long แล้วก็เล่นจบในวันนะฮะ
อืม
เขาเรียกตลาดไม่มีทิศทางนะครับเพราะปกติถ้าตลาดจะขึ้นเนี่ยวันนี้จะขึ้นต่อไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้พอไม่ขึ้นมันก็จะเล่นยากแหละในโน้ม sideway ก็คือต้อง ดีที่สุดก็คือว่า ไม่เล่นเว้นแต่ว่ามันสวิงไปทางใดทางหนึ่งเราก็ทำตรงข้ามไปแล้วก็เล่นน้อยๆนะครับ
ค่ะ ก็ยังคงเป็นกรอบของการ sideway อยู่นะคะ
sideway ใช่
ค่ะ ก็ยังไงก็เล่นจำนวนน้อยแล้วก็อย่าลืมตั้งจุด stop ให้ดีนะคะ ยังไม่เลือกทางนะคะสำหรับเซ็ต
ใช่ครับ
แล้วก็ TFEX นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เซ็ตเป็นการปรับฐานอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ช่วงของการ
ค่ะ
rebound นะฮะปรับฐานไม่ถึงว่ายังสามารถลงต่อได้อีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณนิพนธ์
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์เช้านี้นะคะ มาที่ตลาดหุ้นกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้SET Index ก็บวกเล็กน้อยนะคะ volume การซื้อขายเฉียด 5,000 ล้านบาทนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนภาคเช้าวันนี้นะคะ กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ เราอยู่กับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ค่ะคุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะเซ็ตตอนนี้จะพยายามยืน
ครับ
1,400เหรอคะ
ครับ จริงๆ ตอนนี้ผมว่าตลาดคงเป็นภาพของการ sideway นะครับคงต้องรอ
ค่ะ
ปัจจัยอะไรบางอย่างนิดนึงนะครับ คือปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ย วันนี้ตลาดค่อนข้างนะครับโฟกัสในเรื่องตัว ผลการรายงาน Fed Minutes นะครับ
ค่ะ
ที่มีเรื่องตัวเนื้อหาการประชุมของ FOMC รอบที่ผ่านมานะครับ ว่าถ้อยแถลงของตัว ผู้กำหนดนโยบายของเฟดเนี่ยนะครับมองยังไงนะครับ ซึ่งน้ำหนักตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะมองว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นแล้วแหละนะครับช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับ ภาพตรงนี้เองก็คงทำให้ตัว เทรนด์ตัวดอลลาร์นะครับยังคงเป็นภาพการแข็งค่านะครับเพราะว่าเราเห็นภาพของการใช้นโยบายการเงินสวนทางกันของตัวเฟดนะครับกับตัว ECB ที่กำลังจะประชุมในช่วง
ค่ะ
วันที่3นะครับธันวาคมนี้ ซึ่งวันที่3เนี่ยโนมูระบอกว่ามันมีสัญญาณที่ดีเลยนะครับคิดว่า ECB น่าจะ action ในเรื่องการขยาย QE เพิ่มเติมนะครับแล้วก็คิดว่ากรอบการซื้อสินทรัพย์เนี่ยอาจจะยาวกว่าเดิมที่โนมูระมองว่าจะขยายไปอีกประมาณสัก 6 เดือนนะครับอาจจะยาวนานกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแรงกดในเรื่องตัวราคาโภคภัณฑ์บ้างนะครับเพราะว่าเทรนด์ดอลลาร์ที่แข็งค่า แต่ว่าเรื่องตัวเทรนด์ money supply ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เนี่ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นจิตวิทยาบวกนะครับในเรื่องของการลงทุนอยู่พอสมควรเหมือนกัน ขณะที่ในประเทศเราเนี่ยต้องบอกว่าผมมองสัญญาณค่อนข้างดีเลยนะครับเราเห็นตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคฟื้นตัวเป็นเดือนแรกในรอบ
ค่ะ
10 เดือนนะครับแล้วก็ GDP quarter 3นะครับที่ออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้
ค่ะ
มันมีสัญญาณที่ดีในเรื่องตัวงบลงทุนภาครัฐนะครับที่เร่งตัวขึ้นนะครับตอนนี้เราคงต้องรอตัวแปรเรื่องตัวการลงทุนภาคเอกชนนะครับว่ามันมีการขับเคลื่อนตามมาหรือไม่นะครับแล้วก็ตัวรัฐบาลเองก็ยังคงพยายามนะครับเร่งให้เกิดการลงทุนแล้วก็ดึงเม็ดเงินต่างประเทศเข้ามานะครับมีการให้สิทธิ์ BOI เพิ่มเติมของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่เป็น innovation นะครับเพิ่มเติมอีกประมาณ 10 อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเราเห็นความคืบหน้าของตัวกรอบการตกลงไทยจีนนะครับเรื่องตัวรถไฟ ไทยจีนนะครับสำหรับตัวรถไฟความเร็วปานกลางที่จะมีการวางศิลาฤกษ์กันในช่วงวันที่
ค่ะ
19 ธันวาคมนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเห็นว่าภาพของการลงทุนเนี่ยเริ่มมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองจังหวะที่ตลาดเป็นภาพของการ sideway เนี่ยต้องมองหาหุ้นเป็นรายตัวไปนะครับ
ค่ะ
กรอบดัชนีนี้นะครับเรามองที่แนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,397 นะครับกับ 1,404 จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ 1,385 กับ 1,380 จุดนะครับผม
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนเลือก selective buy เป็นรายตัวต้องเลือกกลุ่มไหนอะไรยังไงคะ
ครับจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่ากลุ่มที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับหุ้นท่องเที่ยวค่อนข้าง
ค่ะ
outperform มากนะครับตัวหนึ่งที่เราเลือกเป็น top pick วันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเอราวัณนะครับที่ราคาหุ้นเนี่ย
ค่ะมาดูกราฟกันนะคะ
ค่อนข้าง laggard เยอะนะครับ
ค่ะ
เอราวัณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ underperform นะครับเมื่อเทียบกับตัวกลุ่มท่องเที่ยวอื่นๆเพราะว่าโดนหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับแล้วก็กำไร
ค่ะ
quarter 2 quarter 3เนี่ยประสบภาวะขาดทุนนะครับแต่หลายคนไม่ทราบว่า quarter 2 quarter 3ที่ขาดทุนเนี่ยนะครับมันมีภาพที่บวกก็คือขาดทุนน้อยลงจากช่วงในการของปีก่อนมากนะครับเพราะว่ารายได้จากตัว Hop In เนี่ยนะครับหรือว่าตัว Budget Hotel ของเขาเนี่ยเริ่มเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็
ค่ะ
Q4 เนี่ยจะเป็นจุดที่เขา earning turnaround อีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เราให้มูลค่าพื้นฐานที่5.90 บาทนะครับสำหรับตัวเอราวัณระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นกำลังพยายามนะครับขึ้นมา test แนวต้านที่บริเวณ4.36 บาทนะครับถ้าผ่านตรงนี้ได้ผมคิดว่าแนวต้านระดับ4.52 บาทกับ4.60 บาทคาดหวังได้นะครับส่วนตัวแนวรับอยู่ที่4.20
ค่ะ
บาทกับ4.12 บาทไม่ควรย่อหลุดสำหรับเทรนขาขึ้นรอบนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวเอราวัณครับ
ค่ะ แล้วส่วนการจัดพอร์ตนะคะในช่วงไตรมาสนี้ล่ะคะ
พอร์ตนะครับในการลงทุนเนี่ยก็ยังคงเน้นนะครับหุ้นในธีมท่องเที่ยวอยู่นะครับหุ้นเด่นๆที่เราเลือกก็จะเป็นตัวAOT นะครับตัว Mint นะครับแล้วก็กลุ่มการบริโภคนะครับที่เราแนะนำก็จะมีตัว Global Carmart นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
Com7 นะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่มองว่า earning จะเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับหรือว่า turnaround ขึ้นมานะครับก็จะมีตัวชาญอิสระนะครับแล้วก็ตัว Plan B นะครับผม
ค่ะ ขออนุญาตมาดูกราฟนะคะของเดมโก้ให้สักนิดนึงนะคะกับการประกาศงบที่ขาดทุนออกมานะคะ
ตัว Demco นะครับผม
ราคาเมื่อวานลงมาลึกเลยค่ะ
ครับ ต้องบอกว่านะครับตัวนี้เป็น negative surprise นะครับตลาดไม่ได้คาดคิดว่าจะมีการตั้งสำรองนะครับเรื่องตัวค่าใช้จ่ายความเสียหายจากตัวโครงการพลังงานลมที่ห้วยบง
ค่ะ
2-3 นะครับในงวดนี้นะครับตัวเลขก็ออกมาค่อนข้างสูงตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ กดดันแหละนะครับเพราะว่าปีหน้าเองเนี่ยตัว Demco เองคงต้องมีการซ่อมแซมนะครับให้กับตัว Wind Energy ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายถึงว่าส่วนแบ่งรายได้ที่สูญเสียไปนะครับแล้วก็รายได้ของตัวลูกค้านะครับที่หดไปก็จะเป็นตัวที่
ค่ะ
Demco ต้องมี ตัวที่ต้องไปชดเชย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานราคาหุ้นผมว่าตอบรับเชิงลบไปเยอะแล้วนะครับลงมาที่บริเวณ 10 บาทเนี่ยนะครับหลายคนลองเคาะ PE ดู จะรู้ว่า PE ประมาณ 16 เกือบเกือบ 17 เท่านะครับซึ่งเป็นระดับ
ค่ะ
PE ที่ต่ำมากๆนะครับกลุ่มนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยเทรดที่ PE ประมาณ 25 เท่านะครับและค่าเฉลี่ยของตัวเดมโก้เองเนี่ยเทรดที่ประมาณ 24 เท่า ตัวนี้เป็นจุดที่มี discount เยอะ เรามีการปรับประมาณการลงมานะครับทั้งตัว target price แล้วก็ตัว earning เองเนี่ยจริงๆแล้วแฟงอยู่ที่ 13บาท30นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าราคาหุ้นควรจะต้องค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
การ rebound เนี่ยคาดหวังได้ที่แนวต้าน 11 บาทกับ 11บาท50นะครับเพียงแต่ว่าการกลับมาที่เดิมเนี่ยคงไม่เร็วนักนะครับสำหรับตัวเดมโก้ครับแต่ว่าโอกาสหลุด
ค่ะ ค่ะ
10 บาท ผมคิดว่าค่อนข้างยากแล้วแหละนะครับ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นจริงๆก็ trading ได้ใช่ไหมคะ
ครับ trading gap ก็ดูแนวต้าน 11 บาทกับ 11บาท50นะครับเพราะว่าราคามันลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกันครับ
ค่ะ การอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณผ่านกระทรวงคมนาคมจะส่งผลดีกับกลุ่มไหนตัวไหนบ้างคะ
ครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันอิง domestic ทั้งประเทศเลยนะครับขับเคลื่อนอันแรกเลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก่อนเนี่ยก็คือรับเหมาก่อสร้างในเรื่องของการe-auction
ค่ะ
นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้เองเนี่ยนะครับตัวรางคู่เส้นแรกก็จะมีการประมูลแล้วนะครับแล้วเราก็คาดหวังการประมูลได้อีกเส้นทางหนึ่งคือ
ค่ะ
รางคู่เส้นทางที่2นะครับกลุ่มที่เรามองว่าได้ประโยชน์คงเป็นรับเหมานะครับขนาดใหญ่เองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นลักษณะเก็งกำไรนะครับเล่นแบบ
ค่ะ
high beta หน่อยก็ต้องดูตัว ITD นั่นแหละนะครับเป็นตัวที่น่าจะนำตลาดขึ้นมานะครับดูที่แนวต้าน8บาท20นะครับกับ8บาท35นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวแนวรับเนี่ยนะครับถ้าเราเล่นเก็งกำไรนะครับหลุด7บาท80เราต้อง stop loss นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
ITD แต่ว่าถ้าเชิงพื้นฐานหน่อยผมแนะนำตัว CK นะครับ
CK นะคะ
ตัว CK ก็จะเป็นภาพของการ sideway นะครับกำลังสร้างฐานอยู่นะครับตัวนี้มูลค่าพื้นฐานให้ไว้ที่31บาทนะครับ
ค่ะ
แนวต้าน 28.5 กับ 29 นะครับแนวรับก็27บาทไม่ควรย่อหลุดนะครับผม
แนวรับแล้วคะ ค่ะสเต็กเป็นยังไงบ้างคะ
ถัด ตัว STEC นะครับตัว STEC ก็เป็น PO Contractor นะครับที่คาดหวังในเรื่องตัว earning ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็โอกาสในการได้งานก็สูสีกับที่เรากล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับทั้ง ITD ทั้งตัว CK
ค่ะ
กรอบราคาหุ้นเหมือนตัว CK เลยนะครับเป็น sideway อยู่นะครับกรอบแนวต้าน 25.5 นะครับแนวรับก็คือบริเวณ 24.2 นะครับเป็นกรอบที่น่าจะเป็นเทรนด์ของการ sideway ถึง sideway up อยู่นะครับ
ค่ะสำหรับตัว Tasco นะคะราคาขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็ข่าวดีมาตลอดเลยจริงๆราคาถือว่าสูงเกินไปหรือยังคะ
ทัสโก้ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวหุ้นขึ้นไม่หยุดเนี่ยก็คือ earning ที่มัน positive surprise ต่อเนื่องนะครับแล้วก็outlook
ค่ะ
เชิงบวก เทรนด์ราคาน้ำมันต่ำเนี่ยอาจจะอยู่กับเราอีก 1 ปีถึง 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นภาพบวกของตัว Product ของเขานะครับก็คือตัวยางมะตอยนะครับแล้วก็เทรนด์ของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นปัจจัย support เพราะฉะนั้น Tasco เนี่ยเป็นหุ้นที่ earning ออกมา analyst ปรับประมาณการขึ้นแฟร์ขึ้นตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่เข้าซื้อเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นจุดที่เราเสียเปรียบเชิงต้นทุนเยอะนะครับแม้ว่าในเชิงพื้นฐานอาจจะมี
ค่ะ อืม
upside อยู่นะครับตอนนี้consensus เขาให้ไว้ที่ประมาณ 45-46 บาทนะครับคนมีอยู่ผมว่า let profit run นะครับจุด lock profit เราไม่ควรย่อหลุดบริเวณ 37 บาท ถ้าหลุดเนี่ยผมแนะนำให้ขายทำไรทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ ส่วนคนที่ไม่มีไม่ต้องเข้ามานะครับก็ดูถือต่อสำหรับคนที่มีอยู่นะครับแนวต้านบริเวณ 43 บาทนะครับกับ 45 นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเข้าตรงนี้ก็คือลักษณะการเก็งกำไรนิดนึงนะครับผม
สำหรับกลุ่มวัสดุก่อสร้างตัวไหนดูโดดเด่นบ้างคะถ้าจะล้อไปกับเรื่องอุตสาหกรรมก่อสร้างค่ะ
ตอนนี้ผมมองตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
SCC นะคะ
น่าจะต้องกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าพ้นจุดที่
ค่ะ
earning bottom ใน quarter 3ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ปริมาณยอดขายปูนใน Q4 มีสัญญาณที่บวกมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วรอปลดล็อกแนวต้านบริเวณ 474 นะครับผ่านได้เนี่ยนะครับจะเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่ที่น่าสนใจเลยนะครับกลับมาที่ 500 บาทได้นะครับ fair value เราให้ไว้ที่ 600 บาทนะครับมี upside เยอะเหมือนกันนะครับผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดในการซื้อลงทุนได้สำหรับตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วัสดุก่อสร้างที่ลองลงมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีพวกหมอนรองรถไฟนะครับอย่างตัว
อืม
SCP นะครับหรือว่าทักษิณคอนกรีตเนี่ยนะครับที่เวลามีการประมูลรางคู่รถไฟไทยจีนเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
SP
หุ้นตัวนี้นะครับจะเริ่มขยับขึ้นมานะครับก็ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์ของการ
ค่ะ
accumulate อยู่นะครับก็ดูแนวต้าน9บาท20นะครับ
ตัวไหนนะคะ STP เหรอคะ
SCP ค
SCP นะคะ
รับทักษิณคอนกรีตนะครับ
ค่ะ
ผ่าน9บาท20ได้เนี่ยนะครับ upside บริเวณ10 บาท ผมว่าคาดหวังได้นะครับอย่างไรก็ตามเรากำหนดจุด
อืม
stop loss นิดนึงเนื่องจากว่าหุ้นมันค่อนข้าง low liquidity นะครับ
ค่ะ
หลุด8บาท60แนะนำให้ stop loss นะครับ
ค่ะส่วนภาคอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะ
ตัว property นะครับตอนนี้ที่เรามองเนี่ย top pick ปีหน้าเลยนะครับพี่เบิ้มนะครับ Land House นะครับมูลค่าพื้นฐาน 10 บาทกำไร strong ที่สุดนะครับในกลุ่มแล้วก็ราคาหุ้นกำลัง outperform ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือรอลุ้นเบรกนะครับ9บาท10 ได้เนี่ยไปที่9บาท40นะครับจุดถอยคือ8บาท80นะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่อยากให้จับตาดูนะครับเป็นหุ้นที่เรามองว่าจะเป็น
ค่ะ
turnaround นะครับของปี 2016 คือตัวชาญอิสระนะครับ
CI นะคะ
ครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Q4 เนี่ยนะครับจะมีโครงการที่รอโอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือตัวโครงการ Easy สุขสวัสดิ์นะครับแล้วก็เรื่องตัวโครงการทิวทะเลเฟส2นะครับจะมีการรับรู้รายได้เข้ามาใน quarter 4นะครับจะทำให้ earning quarter 4เนี่ยกลับเป็นภาพการ turnaround นะครับแล้วก็ 2โครงการนี้นะครับจะหนุนรายได้ของตัว
ค่ะ
CI ตลอดทั้งปีนะครับในปีหน้า แนวโน้มกำไรในช่วง 3 ปีข้างหน้าเรามองเติบโตเฉลี่ยนะครับ CAGR เกือบ 100% นะครับ
ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานให้ไว้ที่4บาท4ตังค์นะครับ ตัวแนวต้านนะครับไฟบังคับของตัว CI คือแนวต้าน2บาท60นะครับถ้าผ่านได้ผมคิดว่า ราคาหุ้นคงขึ้นอย่างแข็งแรงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นลักษณะของการ accumulate อยู่นะครับกรอบตรงนี้เนี่ยนักทุนสามารถซื้อลงทุนได้นะครับแนวรับอยู่ที่2บาท36นะครับแล้วก็ไม่ควรย่อหลุด2บาท20นะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดเนี่ยผมคิดว่าภาพมันค่อนข้าง negative เกินไปนะครับในเชิงเทคนิคครับ
ค่ะ พลังงานทางเลือกล่ะคะ
พลังงานทางเลือกนะครับตอนนี้เนี่ยตัวที่คาดหวัง earning momentum นะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัว 1 คือ BRR นะครับ2คือ TPCH BRR เนี่ยเด่นในเรื่องตัว earning Q4 นะครับจะ turn around ขึ้นมาจากตัวโรงไฟฟ้าที่กลับมา run เต็มไตรมาส นะครับในไตรมาส 4 นี้นะครับแล้วก็ต่อเนื่องถึงปีหน้าด้วย แล้วก็ราคาน้ำตาลที่สูงปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นภาพบวกสำหรับตัวราคาขายน้ำตาลในช่วง first half ปีหน้า เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับจะเป็น
ค่ะ
growth stock นะครับที่มีโอกาสเติบโตนะครับต่อเนื่องในปีหน้านะครับเรามองมูลค่าพื้นฐานที่ 14 บาท 80 นะครับแล้วก็มี potential upside ที่อาจจะปรับประมาณการขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านระยะสั้นเนี่ยดูที่ 14 บาท13 บาท 60 นะครับผ่านได้เนี่ยดู 14 บาท 20 นะครับแนวรับนะครับ 12 บาท 60 ไม่ควรย่อหลุดสำหรับตัว BRR นะครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นตัว TPCH นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกับ BR เลยนะครับ Q4 ก็ earning จะโตขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้นปีหน้ามีการประมูลตัว Biomass อยู่นะครับ ตัวเขต 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มีการประมูลประมาณ 36 เมกะวัตต์เนี่ยก็คิดว่า TPCH น่าจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเขามีโรงงาน
ค่ะ
โรงไฟฟ้าที่เตรียมนะครับ ลงทุนอยู่บริเวณนั้นอยู่นะครับในส่วนของตัว
ในเชิงกลยุทธ์เป็นยังไงบ้างคะ
หุ้นเองเนี่ยอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับกำลังเป็นภาพการ sideway sideway up แนวรับ 17.6 ไม่ควรย่อหลุดนะครับต้านบนก็คือ 19.4 นะครับที่เป็นต้านที่เบรกได้เนี่ยนะครับราคาหุ้นจะแรงขึ้นนะครับตัวนี้มูลค่าพื้นฐานให้ไว้ที่23
ค่ะ
บาทนะครับผมสำหรับตัว TPCH นะครับ
ค่ะ สำหรับหุ้นกลุ่มสายการบินล่ะคะน่าสนใจมาบ้างหรือยังคะ
จริงๆสายการบินเนี่ยต้องบอกว่าผมยังคิดว่ายังไม่ใช่จุดที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเรายังคงมีเรื่องตัว
ค่ะ
EASA นะครับที่มาตรวจเรื่องตัวมาตรฐานการบินของไทยนะครับสำหรับตัวยุโรปอยู่แล้วก็ตัว มาตรฐานการบินอเมริกานะครับก็ยังคงรออยู่นะครับรวมถึง ICAO อยู่อีกเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วหุ้นในกลุ่มนี้แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วง seasonal แต่อาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนักแต่ว่ามีตัวหนึ่งนะครับถ้าจะพอเลือกซื้อได้เนี่ยนะครับก็คือตัวบางกอกแอร์เวย์นะครับ
BA นะคะ
BA เนี่ยเทรนด์ของ earning ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดีต่อเนื่องแล้วก็ผลกระทบเชิงลบจากประเด็นดังกล่าวนะครับเรื่องตัวมาตรฐานการบินเนี่ยเขาโดนน้อยกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับเพราะว่าเน้นในเรื่องตัวสายการบินภายในประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็ในโซนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวมาตรฐานการบินเพราะฉะนั้นโดยรวม
ค่ะ ค่ะ
BA เนี่ยผมคิดว่าถ้า invest เนี่ยนะครับเราคาดหวังนะครับ มูลค่าพื้นฐานที่บริเวณ24 บาทได้นะครับ
ค่ะ
แนวต้านระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างหนาบริเวณ21 บาท 80นะครับเบรกตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ strong ขึ้นในแง่ตัวเทคนิคส่วนแนวรับเองนะครับการเบรก 20.8 ขึ้นมาก็ไม่ควรย่อหลุด 20.8 แล้วแหละนะครับสำหรับ
ค่ะ
BA ครับ
สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนภาพระยะสั้นแล้วก็ภาพในระยะ1เดือนด้วยค่ะ
ครับก็ยังคงย้ำภาพระยะกลางเหมือนเดิมนะครับว่าผมคิดว่า
ค่ะ
year end เนี้ยนะครับตลาดหุ้นไทยยังคงน่าจะได้เห็นบริเวณ 1,450 บวกลบเป็นอย่างน้อยนะครับก็ใช้จังหวะที่ตลาดย่อมาซื้อเราเห็นสัญญาณของตัวเศรษฐกิจเริ่มมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องเอาใจช่วยรัฐบาลในเรื่องการทำงานด้วยก็อิงหุ้น
ค่ะ
domestic เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นพวก
ค่ะ
วัสดุก่อสร้างนะครับอย่างตัว SCC นะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะเป็น AOT Mint เอราวัณนะครับแล้วก็ในส่วนตัวกลุ่มค้าปลีกนะครับคามาร์ทนะครับตัว global นะครับ CPO เป็นกลุ่มที่นักลงทุนสามารถซื้อลงทุนได้นะครับผม
ค่ะ ส่วนกรอบดัชนีนะคะย้ำกันทิ้งท้ายด้วยค่ะ
กรอบดัชนีวันนี้นะครับระยะสั้นก็ดูแนวต้านนะครับ 1,397 นะครับกับ 1,404 จุด แนวรับก็ 1385 กับ 1380 ผมคิดว่าตลาดยังคงอยู่ในกรอบนี้ครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมุระพัฒนสินนะคะคุณกรภัทร วรเชษฐ์วันนี้ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ครับสวัสดีครับ
Super Trader กันค่ะ